แล้วก็จะไปซื้อตามจะเอาสองตัวสุดท้ายพอนะครับเลขเหยียบตัวเลขสิพี่เจ้าตัวเลขกด กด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  นะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ ใกล้วัน ที่ เรารอคอยแล้วนะครับคือเป็นวันเสี่ยงโชคของชาวไทยนะฮะวันนี้จะให้ เด็กๆที่บ้านนะครับ เป็นคนเสี่ยงทายให้นะครับ นี่คือพี่เจ้า จะให้เขาเหยียบ ตัวเลขบนเครื่องคิดเลขนะครับแล้วก็จะไปซื้อตามจะเอาสองตัวสุดท้ายพอนะครับ ขึ้นมาตัวไหนก็ช่างจะเอา2ตัวสุดท้ายนะครับมาเริ่มเลยพี่หมีมา ตัวไหน จะเจ้าพ่อหมีหรือ จะเจ้าแม่หมีหรือเจ้าพ่อจั่นเจานะครับนี่ครับพี่เจ้า คนที่จะ จัดให้กิจกรรมเราวันนี้นะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น อะไร มาเหยียบให้หน่อยมา เนี่ยว่ามีเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบ ตัวเลขเหยียบตัวเลขสิพี่เจ้าตัวเลข เดี๋ยว แล้วนะครับได้แล้วนะครับผม นะครับมาแล้วครับมาแล้ว เจ้าแม่ผัดหมี่ก็มาด้วยลุม นี่ครับ มาแล้วครับเขาบอกมาแล้วครับ นี่ครับพี่เจ้าไหน พี่เจ้าไหน พี่เจ้าไหนลูก กดสิกดสิกดกด กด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  กดเลยเร็วๆกด กดไมค์กดไมค์เร็วๆกด พอยัง จะเอาจนกว่าเขาจะเดินหนีไหมหรือว่าเราจะพอแค่นี้ อ่ะ กดไมค์กดไมค์อ้าวพอแล้วเหรอพอแล้วเหรอลูก พอแล้วใช่ไหมไหนขอดูสิ นี่ครับผม นี่เป็น ก็ดูเอาละครับดูเอาดูเอานะครับ พี่เจ้าตัวนี้นะฮะพี่เจ้าเจ้าพ่อจั่นเจา นะครับ เป็นคน จัดอีเวนต์จัดกิจกรรม มาเอาหนมมาเอาหนมเป็นรางวัลมาเร็ว นี่นะครับนี่ครับนี่เราได้มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงดวงกันนะครับ ตัวไหนจะเอาหนมบ้างมาเร็ว มา มาเร็วมาเอาหนมมา พี่หมีพี่เจ้ามา โอ้ยอยากกินหนมโอ้ยอยากกินหนมโอ้ยอยากกินหนมอยากกินหนมเหรอ นี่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 อยู่นี่นี่นี่ เอารางวัลเซิร์ฟไปก่อนนะ เอาเซิร์ฟไปก่อน พี่เจ้าเจ้าอยู่นี่เจ้า เอาเซิร์ฟไปก่อน เอาเซิร์ฟไปก่อน ถ้าถูกเดี๋ยวจะได้ดีกว่านี้นะดีกว่านี้เอา มาพี่หมีขอมือก่อน ขอมือดีๆอย่าขี้โกงมาอย่าขี้โกงสิ มาไหนมือพ่ออยู่ไหนมาให้ถึงให้ถึงให้ถึง เร็วๆให้ถึงสิมา มาเร็วมา เร็วอย่าขี้โกงมา แค่นี้ เอา พี่เยิ้ม มาเร็วน้องกินหนมอยู่เอาไหม มาเร็ว น้องกินหนมอยู่เอาปะ เอาปะ ไม่เอาเหรอ พี่เจ้าอีกไหมไหนหนมตัวเองอยู่ไหนไหนหนมตัวเองอยู่ไหน ไหนไหนหนมตัวเองอยู่ไหน เอา <laughs> ไหนหนมตัวเองอยู่ไหน พี่หมีขอมือก่อน ขอมือดีๆ อีกดีๆเร็วๆเร็วๆทำดีๆสิลูก เร็วขอมือ ขอมือเนี่ย ขอมือเนี่ยเร็วๆขอมือ ไหนมือพ่ออยู่ไหนมือพ่ออยู่ไหน พี่หมี เอา ขอมือก่อน โอเคเยี่ยม ให้สองอัน นะของตัวเองกินยังไม่หมดเลย ของตัวเองกินยังไม่หมดเลย อ่ะ เอาอีกไหมพี่หมีเอาอีกไหมลูกขอมือ อ่ะสองอันไปแล้วไปแล้วครับ อย่ากัดกล้องพ่อสิ